นะคะสารส้มแกว่งแล้วก็ ให้ หมักไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็เราหมักไว้ค่ะค่อยมาใส่ในขวดนี้อีกทีนะคะ ขอบคุณวิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็อาจจะทำเป็นกันเนาะ นะคะ ก็หน่อไม้กำลังออกเยอะวิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็อาจจะทำเป็นกันเนาะ นะคะ ก็หน่อไม้กำลังออกเยอะวิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็อาจจะทำเป็นกันเนาะ นะคะ ก็หน่อไม้กำลังออกเยอะเราแปรรูปนะคะ ได้หลากหลายอย่างนะคะ เราทำเราก็พอเราเอา สารส้มแกว่งหรือว่าอัดขวดอะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตามฤดูกาลนะคะของมีตามฤดูกาลเราก็ใช้ไปตามฤดูกาลนะคะเพราะว่าแต่ทำเราก็พอเราเอา สารส้มแกว่ง วิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆเราก็เนี่ยค่ะเอา หน่อไม้มาที่เราสับไว้ค่ะ มาใส่ขวดนะคะมาใส่ขวดไว้เพราะว่า หน่อไม้ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการถนอมอาหารโดยการเอามาดองนะคะเอามาดองเปรี้ยวนะคะ แต่ละอย่างทำแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำที่อยู่ที่เราหมักไว้ค่ะค่อยมาใส่ในขวดนี้อีกทีนะคะขอบคุณทำเราก็พอเราเอา สารส้มแกว่ง เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการนะคะสารส้มแกว่งแล้วก็ ให้ หมักไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็ เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการ วิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆเราก็เนี่ยค่ะเอา หน่อไม้มาที่เราสับไว้ค่ะ นะคะสารส้มแกว่งแล้วก็ ให้ หมักไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็นะคะสารส้มแกว่งแล้วก็ ให้ หมักไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับการรับชมคลิปค่ะ การถนอมอาหารนะคะขอบคุณค่ะแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนมีวิธีทำแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่เนาะสุภพรก็เนี่ยค่ะใส่ขวดนะคะใส่ขวดแบบนี้ ใส่ขวดไว้วิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆ ทุกคนก็อาจจะทำเป็นกันเนาะ นะคะ ก็หน่อไม้กำลังออกเยอะเราแปรรูปนะคะ ได้หลากหลายอย่างนะคะ
นะคะสำหรับการรับชมคลิปค่ะ การถนอมอาหารนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนเช้าเราก็มาล้างออกล้างน้ำออกแล้วก็เราก็ ใช้เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วแต่สูตรใครนะคะแล้วแต่สูตรใครบางสูตรก็ เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการลอง เราก็ใส่ขวดไปแบบนี้ค่ะ ใส่ขวด นะคะ ถนอมอาหารนะคะ เราก็ใส่ขวดไปแบบนี้ค่ะ ใส่ขวด นะคะ ถนอมอาหารนะคะใส่ขวดนะคะมาใส่ขวดไว้เพราะว่า หน่อไม้ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการถนอมอาหารโดยการเอามาดองนะคะเอามาดองตอนเช้าเราก็มาล้างออกล้างน้ำออกแล้วก็เราก็ ใช้เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วแต่สูตรใครนะคะแล้วแต่สูตรใครบางสูตรก็
นะคะสำหรับการรับชมคลิปค่ะ การถนอมอาหารนะคะขอบคุณค่ะ
ใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนมีวิธีทำแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่เนาะสุภพรก็เนี่ยค่ะใส่ขวดนะคะใส่ขวดแบบนี้ ใส่ขวดไว้ เปรี้ยวนะคะ แต่ละอย่างทำแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำที่อยู่ที่เราตอนเช้าเราก็มาล้างออกล้างน้ำออกแล้วก็เราก็ ใช้เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วแต่สูตรใครนะคะแล้วแต่สูตรใครบางสูตรก็ใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกตอนเช้าเราก็มาล้างออกล้างน้ำออกแล้วก็เราก็ ใช้เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วแต่สูตรใครนะคะแล้วแต่สูตรใครบางสูตรก็ลอง เราก็ใส่ขวดไปแบบนี้ค่ะ ใส่ขวด นะคะ ถนอมอาหารนะคะ เราหมักไว้ค่ะค่อยมาใส่ในขวดนี้อีกทีนะคะ ขอบคุณใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกเราหมักไว้ค่ะค่อยมาใส่ในขวดนี้อีกทีนะคะขอบคุณ วิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆเราก็เนี่ยค่ะเอา หน่อไม้มาที่เราสับไว้ค่ะ แต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนมีวิธีทำแตกต่างกันออกไปแต่ละพื้นที่เนาะสุภพรก็เนี่ยค่ะใส่ขวดนะคะใส่ขวดแบบนี้ ใส่ขวดไว้เราจะแปรรูปเป็น หน่อไม้ต้มแล้วก็เอาไป อัดปี๊บหรือว่าเป็น หน่อไม้ดองอัดปี๊บนะคะสันส้มแกว่งแล้วก็ ให้ หมักไว้คืนนึงนะคะ แล้วก็หรือว่าอัดขวดอะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ตามฤดูกาลนะคะของมีตามฤดูกาลเราก็ใช้ไปตามฤดูกาลนะคะเพราะว่าแต่
นะคะสำหรับการรับชมคลิปค่ะ การถนอมอาหารนะคะขอบคุณค่ะ
วิธีถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆเราก็เนี่ยค่ะเอา หน่อไม้มาที่เราสับไว้ค่ะ ใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกมาใส่ขวดนะคะมาใส่ขวดไว้เพราะว่า หน่อไม้ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการถนอมอาหารโดยการเอามาดองนะคะเอามาดองใส่ขวดนะคะมาใส่ขวดไว้เพราะว่า หน่อไม้ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการถนอมอาหารโดยการเอามาดองนะคะเอามาดอง เราก็ใส่ขวดไปแบบนี้ค่ะ ใส่ขวด นะคะ ถนอมอาหารนะคะใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกเราจะแปรรูปเป็น หน่อไม้ต้มแล้วก็เอาไป อัดปี๊บหรือว่าเป็น หน่อไม้ดองอัดปี๊บเปรี้ยวนะคะ แต่ละอย่างทำแตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำที่อยู่ที่เราใส่ขวดนะคะมาใส่ขวดไว้เพราะว่า หน่อไม้ตอนนี้กำลังออกเยอะมากเลยนะคะเราก็ใช้วิธีการถนอมอาหารโดยการเอามาดองนะคะเอามาดองใช้น้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะแต่สูตรนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้จะไม่เปรี้ยวแต่ บางสูตรเขาใช้น้ำซาวข้าวก็จะออกดอง เราก็ใส่ขวดไปแบบนี้ค่ะ ใส่ขวด นะคะ ถนอมอาหารนะคะ เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการ เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการ เป็นวิธีถนอมอาหารแบบชาวบ้านนะคะ ใส่เรา วิธีการเราแปรรูปนะคะ ได้หลากหลายอย่างนะคะ เราทำเราก็พอเราเอา สันส้มแกว่งเราจะแปรรูปเป็น หน่อไม้ต้มแล้วก็เอาไป อัดปี๊บหรือว่าเป็น